จาน ชิมเหรอ
เอาเอานี่จาน
มันไปกินหนึ่งบักอึค่ะ
เอาพี่เวลามาพี่ปักลามาอยู่ทางพี่ละ
สบายดี
มึงนี่แล้ว
มาหามาอยู่ทางพี่ลูกยังมาคง
เชียงไผเป็นอย่าง
แจ็คเด็ก
เบ้ เชียงเบ้
เชียงคน
มีวันตอม
เริ่มหานะเลย
อืมกลัวเสียงเบ้ เอาบ่วงมาป้าซ่อนมาไป
ยุบโลด
ยุบเอากิน
เอาซ่อนมาบ่วงมาตกกิน
เห็นบ่ ร้านน่ะกินนะ
เฮาว่าเฮาคิวแป้งมาเป็นลม
ไม่ให้ กินกอยพี่น้อง
นะเดี๋ยวนี้
ลมพัด
ใส่หมกข้าวใส่หมกอึพ่อ เนี่ย
ไม่หมักพัดลมนะ
อารมณ์นะ ตกยามันนะพี่เด็กนี่สิเป็นทางนั้นปลูกไม่เลยก็ ปลูกได้กำลังกล้าให้บอกบอกกับแป๊กแค่นั้น
คือมันให้ละนี่เจ้านี่ คือมันแซ่บแท้ จนน้ำพริกบ่ขาด
เนาะ
อืม
นะพี่ละมากินพี่ละ
ทำนี่เลย
ไม่ทำมาพี่
เห็นอยู่
อืม
นั่งพี่บอก
ปอนมานั่งพี่ละ
เนาะของยาไหมนี่
บอกกระยามันเอาไม้เฮาในปอนนั่น
มาลูกวะ
พี่มาย่างคางพี่ลูก
ลูกลูกกูย่อมมาคืน
กินว่าเจ๊
นั่งลงมาเนี่ยเออ
เอากินไป
อย่างอย่างนะ
ของกินในอยากก็นะ
เด้อันเดียวกันนี่นะนี่นะนี่
กินแล้วกันนะถูกไปออก
เล็กเนื้อเนื้อใส่ไข่
เนี่ยเข้าไป
ญาติกันทำอะไรพี่น้อง
ชองทงเด้อ
ร้านแกจะสดก็นะ
เฮ้ยลูก
เอาตัวนี้
มาห้ามนะขี่รถมาเอา
เจ็บแซ่บ
เขาเมาก็ไม่หูอืม มันบ่หวานบ่
กินบอก
เรื่องเจ้า
ยัง
ไม่เขาเคยยุบ
แจ่เนาะ เอาสองทงเด้อ
ยัง
นี่ยาง
ไม่เฮือนไปกันนี่
ต้องใส่ไข่
อืมหน่อยหน่อย
แบ่งไม่
ยัดเข้ายัดเข้า นี่ถุงมันเป็นแผล
ถ้าปัญนาได้นะ
อืม
มัน
ตัวเขาหลักๆแล้วนะชิบกว่าหน่วยหนักไปสิบสามสิบสี่สิบห้าหน่วย
ให้มาเอาได้ได้เอาดี
บุ่มมักใหญ่น่ะ
อืม
เป็นหนักไป
เขาหลักมาคือพี่น้อง
คนที่เขาไปหลอกแล้วเขาเห็นเขามาเอา
ใส่ไม่หมดอีก
อืมร้านหน่อยสุด แซ่บบ่ล่ะแซ่บบ่
ก็มาเน้นตะปัดเนาะอืม
แซ่บบ่เลย
เอาที่ไหนไปผูกผูกเป็น
กันหนักแม่
อืม
ไม่ยัง
หมักได้นะ
หนักบอก
อืม
กินแบบอีแม่ฉันบอกเดียว
ยับเขายับ เอิ้นพอนวลมันมั้ย
บ่มา
เออนี่ไม่พอนะ
บ่
อืม
ว่าพออาทิตย์หน้าสองสามมื้อก็เกี่ยวเลย
เอานะท่านเป็นพ้นเอื้อนนะอย่าเกี่ยวแล้ว
เกี่ยวเกี่ยว
เบิดพายุ
ไปตากมันเย็นเลย
อืม
ไปปั่น
ดีเหรอ
ชี้เป็นหมากเลยไปตากเอา
อืม
คันฝนตกกันดิ
แซ่บบอพี่น้องแซ่บบอ
มาเด้อมาเด้อ
แซ่บแซ่บแซ่บ
ยังสองหน่วยหมึกอื้อ ได้อื้อมาสี่หน่วย
ไปตากเกี่ยวมันเย็นเลยได้
มาเด้อมาเด้อ
มาเด้อนวล
ออกไปสิเห็นอีกอยู่บ่
บ่เห็นยังอีกสองหน่วยก็จงไว้นะฮะ
นั่นแหละออกไปสิเห็นบ่
หน่วยเขียวมัน
ไม่เกี่ยวกับมัน
เขาไม่เห็นหรอกมันเขียว
บ้าเอาหลอกเขาแห้งเธอหนึ่ง
กูบอกลูกอันมาอื่นนะ
ไปแกงทำไม
อืมอยากใครอยากแกง
กูจะได้แม่มันบอก
ถ้ากินทำไมเด้อต้นเทียเข้าไปแกงนะ
อืม
ลงไป
ได้แล้วผักกระแยงนะ
ไม่ข่าวแม่
ผักกระแยงกูก็มี
นั่นน่ะนั่นน่ะเขาเลย
ได้แล้ว
อืมมันเป็นแซ่บนาง
ต้องไก่เบิดเลย
อืม
นางจะไปเห็นที่ไหน
น่าเขากินเผ็ดกินว่า
ลิ้นก็ไปปะ
อืม
ไป
พี่นาจังซับ
ชอบกินแน่
ไปที่ใด
ไปแม่ปะ
ไปเลยจ้า
ยังบ่เศร้า
แซ่บแซ่บ
อีลิ้นยังยังนะ
เอาคือบนเนียนมันข้าวอีก
ไว้อยู่
เอานั่งลงในส่งแดง
ปอกินบ่
ตรงนี้ก็ลบตัวสามมันโอเค
เป็นผู้จงจืดบ่
อีจืด
หาที่แกงมาใหม่เด้อ
เออเออ
โอ้บางก็กินเลย
มื้อในร้านก็เซะนี่ร้านเต็งนะ
อืมแซ่บพี่น้อง
อืม
อืมว่าในเหตุ
บอกว่าไง
มักย่องนะพี่น้องไอ้หลานขากันเลย
อืมอืม อืม
ลูกชายได้ลูกชายโทษด้วยเนาะ
ทุบดำดำ
อืมแซ่บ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 
กาบบางอยู่ได้ข้าวขนาดนี้ มันเนี่ยเปลือกมัน
มาอื้อจะเป็นหน่วยใหญ่พี่น้อง
บางๆอืม
เอาข้าวมาล่างกันด้วยง่ายแล้ว
ในพอดีอันบนใหญ่กว่าน้อย
อืมเหมือนกับปะ หนึ่งข้าวเดียวชุบ
นะ ข้าวเราก็บอกกัน
ยกคู่ต้น
มัน
ลืมบ่วงกันงานบ่วงกัน
เป็นบางปีนะ
อืม
น่าผมกินเป็นเนาะ
บ่จอมก็บ่กิน
บ้านอยาก
กินแล้วนะ
เราบ่อยากเองกินมา
เอาไป
กินข้าวเมาอิ่ม
ซื้อกระเหมาเบิดหาสิบพัน
อื้อหือ
ซื้อหน่อยผมบ่มีเงินทอน
มีแล้วมันบ่จากทอด
ใบห้าสิบผมว่าเอาจนเบิด มันกับบ่มีดิมันออกมาจนเบิดมันมีจะกี่มันหากันได้ขายมันเลย
หา หากันได้เองก็ได้
เบนก็เองเนี่ยเงินทอนก็บ่มีนะก็ได้มีแต่ทอนใบอันเงินบาทให้
อืม เอาหาสิบบาทหาผมอยากเอา ไปไปนอน
อืม มาหาใครเลย
เอ้า
อืมที่นอน
ผมมึงเอาไปพึ่งนะปอน กูได้กิน
พึ่งได้พึ่งก็ได้ถืออะไรเจ้าก็ได้
กูได้กินยา
พระกฐินจะเก็บใช่ไหม ไอ้ที่ตามแมงวุง
เออ เงินนางเบิดบ่เอ้ยในคอไก่กับได้อึด อ่อนนะ
มันบ่ทงหรอก
นี่เนอะ
ก็อ่อนเห็นไหมยอดอ่อนมัน
นี่เงินเนี่ยหัวหากระโปง ทำมันถามกินแกงใหม่เขาก็
บักอาโนมันว่ากดไลค์กดแชร์บ่ได้ทอกผู้ใดเบิ่งเป็นนาทีเป็นนั่นแหละสิได้เงินมันว่า
ไป
เรื่องเฮ็ดกับคลิปนี่
ไม่ถึงว่า
ว่าคันเฮากดแล้วเฮาเบิ่ง
จังว่า
ฮะ
ไม่จังว่า
อืม ยัง
ดูเห็นบ่ ไฟแดงยังเปิด
ยังไฟแดง
ว่าโลด
มาเด้อ
ก็เลยก็แช่กินกันอืมทีหนึ่งช้องจานช้องถ้วยสามถ้วย
เออมันมัน
กำลังเปิดไฟแดงเนาะ
เดี๋ยวกูปลูกมือนะ
จะปลูกได้ปลูกปลูกเป็นเขาปลูกแบบเป็น
ยาวขาช่องแม่นบอก
ก็ยาวตัวปุ้มมันเลย
มันยาวมันเนาะ
เอามาโชว์ไปเอามาโชว์กล้องปะ
เนี่ยมัน
ไปไปบักอือมาโชว์ก็
ไปหิวไว้ไปหิวมาให้
มันหิวได้ได้บัก
มัน
น่ะเอาใส่ได้
ไปหิวไว้มาอื้อนั่น
มันนี่คือใส่ได้
กินเอง
เอออุ้มมาอุ้มมา ถือตีนบัดตาย
มักแดง
บ่บักแตงอ่ะนะ โอ้ยบักอืออยู่เทิงโอ้ย
กระเทิงนั่นหน่วยกระเทิงนั่น
อี
แตงกันเหลือหน่อยเดียว
โอ้ย
โอ้ย
ป้า ในนั่นแล้วว่ะ
มักแตงไอ้นี่นะ
ไปไว้นะ
เอาดิเอา เอาดินี่
หัวนะนะ
เอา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  จับตัวนี้ จับตัวนี้ จับหูมันนี่
มันสิตก
อึ๊บอึ๊บ
แซ่บๆพี่น้อง
เอา เอานี่เอา
อืม
อื้อ
มันจะมาอึขึ้นนะ
ของค่ะ
เขาหลักเอามันจะรุ่นนี่สิบปลายหน่อย
เบิ่งมันกับมันได้แบบนี้แหละเนาะ
พอแล้วจะได้บุญนะว่าหลายหลาย
นะก็นักกันนักน้ำหนักมัน
อันนี้มาใส่นะ อีกละ
แต่พระป่าสามัคคีมาแต่บ้านโรงเรียนเฮาปี สิบปีที่แล้ว
เอาในมันไว้
อืมเพิ่นเอามาถวายพระป่าเลย
อืม อืมบุญบ้านผับป้า
บ้านนั่นบ้านนี่เอามาถวายเด้
อืม มันมันค่ะพี่น้องเอาแนวเด้อที่จะได้แนว
เอาไว้เยอะๆนะ
อ๋อเนี่ยเนื้อบ้าน
อืม
บ้านหลังนี้เป็นเป็นแนว
จะได้เนี่ยมันปันกันแล้วคุณประมองแน่ได้หน่วยนึง
เราคือปลูกนั่นเลย
เออปัดลูก
อืมของเรากับแม่แนวมาตลอด
ยังอิ่มอยู่เด้อ
อิ่มแล้วเราถึงชวนหมู่กิน
จนบ่ขาดเนาะ
บ่มีรสดีว่าสวรส
น่ะชาวรถกับมันน่ะ มาให้ไม่เท่ากินน่ะ
หึ
ชุบมาให้แล้วน่ะ
พอแล้ว อิ่มแล้ว
มีรสดี
อืม
บ่
ไม่มีรถดี
ง่ายดีพี่น้อง
มันผักมันกระโดดกระเดือก
แน่นแต่ปัดนี่แหละ
เน่นเนื้อหนาเนื้อหนา
เนี่ยเรื่องน้ำ
กินมันไม่ได้กินเบิดเวลานะอิ่มเลย
เข้ามาถวายว่าท่านเนาะ
มาถวายพระป่าบุญปีบุญเงินพระป่านี่
เอาแนวมันไว้แล้วมาปลูกต่อเลย
จะปันมันเถอะ
ได้แนวมัน
มือเลยมันปลูกปลูกเป่งมั้ง
มาบุญห่อขาวสอกไปเอา แต่บังเอิญแบบ ไปได้ลูก
จักหน่วยเขาเอาไปนะ
ทิพปลาย
เขาเอาหน่วยไปเอาไปนะ
อืมอืมทิพปลายหน่อย
จะได้ถือใจเขาก็อิ่มแล้วไปที่ไปหน่วยเนาะ
อืมหมากมันมากเลย
ทุกเลย
ทุกไปได้
เพิ่นปลูกไว้ในสวนนะคนหลักจนจากเบิดคนหลักไปสิบกว่าหน่วยเพิ่นนะ
หมากมันกระช้องพุ่ม กำลังเป็นหมากเลย
เขาบ่ได้หลักเขาเอาไปกิน
อืม
อ่ะมีวันต่อ
ยายดอกเขาเอาไว้บุญห่อขาว
อืม
แต่ก็ได้บุญน้ำกัน
อืม
นี่ไหม เก็บค่ะ
เอานะแม่มากินเลย มานั่งกินหลินแล้วนะแม่
เอาพริกเลย
บริษัทน้ำตาลนะแซ่บเลย
ก็เอาไปใส่แกงหน่อไม้ได้มันนี่เลย แกงหน่อไม้เอาไปละอืมหากินเด้อ
อันนี้
เออแค่แกงหน่อไม้อยู่ในกกอันนี้ทำกับปั้นพอดีเลย
อืม
โอ้
กุกจิกเลย
โอ้เบิดเวลาเลยเนาะค่ะลืม
บัวบัวเอา เอาตัวนั้น
พี่น้องจะได้กระผัก
นี่ก็แซ่บเนาะแกงหน่อไม้เนาะ
ผักหนึ่งหมูไว้ด้วยพี่น้อง
มันมันซุกแล้วล่ะ
อืม
มันพอดีเลย
อ้อมกอดอ้อมจิตอ้อมใจค่ะฝากไลค์กดแชร์ด้วยพี่น้องสวัสดีค่ะ
เนี่ย
อืมเยี่ยม
บาย
มะพร้าวแล้วผักไหม